ทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มหมัดโลหิตอาฆาตนะคะ ก็คือหมัดตัวนี้เลย นี่เลยนะคะหมัดโลหิตอาฆาตนะคะใช้คอเทนอยู่ที่3คอเทนนั่นเองดูเหมือนจะเกลือนะนี่โอเคนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราก็ทำการเริ่มสุ่มกันเลยนะคะ ไปเลย10ครั้งจ้า พี่ว่ารอบแรกนี่ออกแน่นอนนะคะ เป็น step ของ Free Fire เดี๋ยวเราลองหมุนดูนะคะ ออกไหมอ่ะโอ้ไม่ออกเอ้ยมันไม่ใช่แล้วมันโกหก อันนี้มันคืออะไรอ่ะทุกคนเขาใช้ทำอะไรอ่ะทุกคนขอเทศเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะไม่รู้อ่ะว่าเขาใช้ทำอะไรกันโอเคงั้นเราก็ทำการสุ่มต่อเลยนะคะ10ครั้งค่ะไป เอาไม่ได้อ่ะโอ้ ไม่ได้อีกแล้วอ่ะเฮ้ยทุกคนมันใช้สุ่มได้นี่ไงทุกคนคอเทนมันสามารถใช้สุ่มได้นี่ไงไม่ต้องใช้เพชรนะใช้คอเทนสุ่มแทนได้ด้วยอ๋อ พี่เข้าใจแล้วคอเทนนี่มันใช้แทนเพชรได้นะคะอ๋อเข้าใจแล้วโอเคงั้นก็สุ่มเพชรดีกว่า สุดยอดไปเลยคืออะไรอ่ะนี่ได้มา1คอเทนแล้วนะคะทุกคนคอเทนเนี่ยมันใช้แทนเพชรได้นะคะนี่ทุกคนสังเกตเพชรพี่ดีๆนะคะเนี่ยเพชรพี่ยังเหลือ 137,423 นะคะเดี๋ยวพี่จะใช้คอเทนสุ่มนะคะก้าวออกไปเลยเนี่ยทุกคนเราได้คอเทนมาอ้าวแล้วทำไมเรายังเสียเพชรอยู่อ่ะ อ้าวมันไม่ใช่อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะนี่มันน่าจะสุ่ม1ครั้งหรือเปล่าใช้คอเทนไม่ต้องใช้เพชรโอ้โหไม่ได้ทุกคนนะเราก็จะสุ่มไปแบบเร็วๆเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วทันใจของเรานะคะไม่ต้องสนคอเทนไม่ต้องสนว่าจะหมดไปกี่เพชรนะคะสนว่าเราจะได้หมัดโลหิตอาฆาตกี่เพชรนะคะไปนี่ไม่ได้ใช่ไหมสุ่มไปเลยนะคะรัวๆเลยนะคะหมดกี่เพชรนี่สุดยอดสุดยอดไปเลยได้มา1คอเทนแล้วนะคะยังเหลือแค่1คอเทนเราก็ได้มัสมาแล้วนะคะทุกคนโอเคทำการสุ่มต่อเลยนะคะนี่ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ก็ช่างเถอะโอ้คอเทนออกมาอะไรเนี่ยไม่ได้อยากได้หล่อนซะหน่อยอ่ะอยากได้อันตัวรูปแมงป่องทำไงดีอ๋อเราต้องออกจากหน้าล็อบบี้ก่อนเนี่ยออกมาเราก็มานั่งขำเนี่ยฮ่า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 แล้วก็กลับเข้าไปใหม่นะคะเผื่อเราจะได้นะคะทุกคนโอเคเรากลับเข้ามาใหม่แล้วก็ทำการสุ่มต่อเลยนะคะ10ครั้งได้ไหมโอ้โหไม่ได้ โอเคทำการสุ่มต่อเลย10ครั้งนี่ไม่ได้ครับผม อะไรจะเกลือขนาดนี้ทำไมตัวสุดท้ายทำไมมันออกยากจังอ่ะทำไมเธอออกยากจังเนี่ยนี่โอ้โหไม่ได้กันแล้วทุกคนยังไม่ได้อีกนะคะทุกคนจงชัยมันไม่ชอบขำนะคะออกไปใหม่ออกไปใหม่ออกไปใหม่นะคะออกไปปิ่นซ้ายปิ่นขวาปิ่นซ้ายปิ่นขวาแล้วก็ กดท่า XM8 ใส่มันนี่ นะคะแล้วเราก็กลับเข้าไปอีกทีนะคะรอบนี้ได้แน่นอนนะคะไม่ได้ขี้โม้ค่ะแล้วก็สุ่มไป1ครั้งก่อนนะฮะไม่ได้โอเคไม่ได้เป็นไรไม่ได้คาดหวังกับมันหรอกอันเนี้ย <laughs> นี่ทุกคนเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดมาเลยครับผม ได้แล้วทุกคนอุ้ยมันไม่ชอบขำจริงๆด้วยอ่ะโอ้โหชอบท่าปืนก็ไม่บอกเรื่องนี้กดไปตั้งนานแล้วอ่ะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสะสมมา3คอเทนแมงป่องแล้วนะคะโอเคเราก็ทำการรับเลยนะคะอันแรกก็จะเป็นโปรไฟล์นะจ๊ะนี่ ไม่ต้องสวมใส่นะคะต่อมาก็จะเป็นทางด้าน skin ปืนนะคะนี่ ทุกคนโอ้โห สวยเหมือนกันนะเนี่ยต่อมาก็จะเป็นทางด้านของหมัดนะคะสิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดก็คือหมัดนี้เองนี่สุดยอดไปเลยนะจ๊ะได้มาแล้วแล้วก็ทำการสวมใส่เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปออกดูหน้าล็อบบี้นะคะว่ามันจะเท่ไหมนะคะทุกคนนี่เอายังมันไม่จับให้หรอเมื่อกี้สวมใส่อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปสวมใส่ที่ห้องแต่งตัวก็ได้นะคะนี่เราก็มาที่อื่นๆไม่ใช่ผิดแล้วทุกคนเอาใหม่นี่เข้ามาที่คลังอาวุธนะจ๊ะเมื่อกี้นี่เข้าผิดพลาดไปหน่อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของโอ้ยอะไรเนี่ยและอันนี้มันมาทำไมเนี่ยโอ้ก็ไม่อยากไม่ทันอยากแต่งอ่ะจะแต่งอะไรนักหนาเนี่ยอย่าพึ่งสิโอ้ยวัยรุ่นกำลังรีวิวเนี่ยไม่รู้จักหรือไงอะไร เอาใหม่นะคะทุกคนเข้าไปใหม่นี่แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของปืนที่เราสุ่มมานะคะเป็นปืนตัวนี้นี่เองนะคะแต่ก็ไม่เอาเอาปืนตัวนี้ดีกว่าเพราะมันแรงกว่านะจ๊ะ <laughs> ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของหมัดนะคะนี่หมัดนี่ไงทุกคนแสดงหน้าล็อบบี้นะคะหมัดที่เราสุ่มมาเมื่อกี้นี่เป็นไงล่ะทุกคนสวยไหมก็สวยอยู่นะดีดิมีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยนะคะโอ้โหก็เท่อยู่นะคะทุกคนสำหรับคนที่ชอบจับหมัดนะคะก็เท่นะคะส่วนพี่อะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่ก็เอาแต่ก็เท่มากๆเลยนะคะถ้าใครยังไม่ได้ก็ต้องรีบจัดแล้วแหละ